สนับสนุนโดย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up Wealth Up Level เรื่อง Wealth กับ Money Lab นะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามเนื้อหาเศรษฐกิจการลงทุนเชิงลึก อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Money Lab ด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเรื่องของหุ้น Duolingo ครับที่ลบมาถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็ต้องร้องอู้หูกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาติดตามเรื่องหุ้น Duolingo กันกับคุณกิตติศักดิ์โควินทวีวัฒน์ นักลงทุนเน้นคุณค่าและเจ้าของเพจ Billionaire วี ไอ ครับ สวัสดีครับพี่โต
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่โตครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องผลประกอบการไตรมาสที่สาม แล้วก็เรื่องประเด็นที่หุ้น Duolingo เนี่ยเขาติดลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ อยากให้พี่โตเล่าภาพก่อนครับว่า Duolingo เนี่ยเขาเป็นธุรกิจอะไรครับ
ก็ Duolingo เป็นธุรกิจที่เป็นเหมือนกับเอ่อการเรียนภาษาออนไลน์ผ่านทางอย่างเช่นมือถือนะครับเขาก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านคนทั่วโลกที่เป็น เอ็ม เอ ยู ก็คือเข้าเอ่อเป็นรายเดือนที่เขาวัด หรือถ้าวัดเป็นเหมือนกับเอ่อรายวันก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ ล้านคน ก็เป็นแอปที่แบบว่าเอ่อยอดนิยมนะครับ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากเขาก็เอ่อเข้าถึงเอ่อ consumer ผู้ใช้ทั่วโลกนะครับแล้วเขาก็มีเหมือนกับเอ่อเป็นหุ้นที่เอ่อติด top hit นะครับ เพราะว่ามีเอ่ออัตราการเติบโตที่สูงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะเลยครับ
ครับ แล้วจุดกำเนิดที่กว่าเขาจะมาถึงทุกวันนี้ครับ เขาก่อตั้งโดยใครแล้วเขามีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
เขาถูกก่อตั้งโดยเอ่อคุณเอ่อหลุยส์ฟานอาร์นะครับก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นคนเอ่อกัวเตมาลานะครับก็อยู่ทางอเมริกาใต้นะครับซึ่งตอนเด็กๆเขาบอกว่าเขามี pain point เนื่องจากเขาอาจจะไม่ได้เข้าถึงภาษาอังกฤษนะครับ นะครับก็เลยแบบเอ่อคิดว่าพอเขาได้โอกาสนะครับพอโตขึ้นมาได้เอ่อเรียนรู้และพูดภาษาอังกฤษได้แล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปนะครับมาเรียนต่อที่อเมริกานะครับก็จบเอ่อ
ครับ
computer science ปริญญาเอก นะครับที่ Carnegie Mellon ก็คือเป็นมหาลัยชื่อดังในอเมริกา แล้วเขาก็เลยคิดว่าเออชีวิตเขาดีมากเลยถ้าเทียบกับคนที่ประเทศเขาที่ยังไม่เข้าถึงภาษาอังกฤษ เขาก็เลยอยากจะมี vision ที่อยากจะช่วยให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าถึงภาษาอังกฤษ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเขาอ่ะก็ไปทำด้วยความเก่งของเขาอ่ะที่เป็น computer science ใช่ไหมครับเขาก็ไปตั้งธุรกิจที่ทำพวกเอ่อ captcha ถ้าแบบ
อืม
ถ้าน้องเอ่อเนเจอร์นะครับเคยเข้าอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเขาจะมีเหมือนกับต้องใส่ตัวอักษรเนอะเป็น
อืม ครับ
captcha
อืม
ตัวนั้นแหละเขาเป็นคนคิดค้นแล้วก็ขายมาให้
ครับ
Google ตอนปี สองพันเก้า
โอ้ ครับ
หลังจากนั้นเขาก็มาเอ่อเอ่อมีเพื่อนของเขาก็มาร่วมก่อตั้งธุรกิจเนี่ยครับ Duolingo ซึ่งก็ตาม vision เขาเลยเขาเขาอยากให้คนทั่วโลกเข้าถึงภาษา เพราะเขามีความเชื่อมั่นว่าชีวิตคนทั่วโลกจะดีขึ้น ถ้ามีภาษาอังกฤษมีภาษาอื่นด้วยนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาตั้งตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็น business model ก็คือเนื่องจากเขาอยากให้คนเข้าถึงทั่วโลกแน่นอนมันก็ต้องเป็นลักษณะของการเข้าถึงที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ หรือเรียกว่า freemium เนอะก็คือใช้ไปมีโฆษณา
อืม
ถ้าคุณอยากอยากอยากได้ของแบบเอ่อบริการเพิ่มหรือไม่มีโฆษณานะครับก็ต้องเสียเงินเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เลือกนะครับอีกสองประเภทก็คือตัวที่เป็นเหมือนกับแพ็กเกจธรรมดากับแพ็กเกจที่เป็นตัว Max นะครับเนี่ยครับที่มาที่ไปเขาก็เลยเติบโตธุรกิจมานะครับในช่วงที่ผ่านมาก็เติบโตดีมากนะครับก็เป็นที่สนใจของนักลงทุนจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
ครับ แล้ว Duolingo เนี่ยครับ เห็นล่าสุดเขาบอกว่ามีผู้ใช้งาน ห้าสิบ ล้านคนต่อวันกันเลยทีเดียว แล้วจากจุดกำเนิดที่ผู้ก่อตั้งเขาดำเนินมาเนี่ย มันมีกลยุทธ์อะไรที่นักลงทุนต้องติดตามบ้างครับ กว่าจะมาถึงทุกวันเนี้ยครับ
ก็ จริงๆแล้วเขาเขาเน้นตัวเอ่อ product เขานะครับก็คืออันแรกคือเขาเน้นตัว product เขาว่าเขาทำยังไงก็ตามให้ product เขาเป็น product ที่ดีคำว่าดีก็คือเขาอยากให้คนที่มาใช้งานตรงเนี้ยมีเหมือนกับเขาเรียกว่า motivation ก็คือแรงบันดาลใจ
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วแอปภาษาหรือว่าจะเป็น เอ ไอ ที่เป็นคู่แข่งพวกเนี้ย มันไม่มีตัว motivation ก็อาจจะมีแบบของเขาก็จะมีแบบพวกนกฮูกนะมากระตุ้นให้เราเรียนบ่อยๆ มาถ้าเราแบบว่าไม่ต่อ subscription ก็จะแบบทำท่าเสียใจ อะไรพวกเนี้ยมันคือภาษาอังกฤษคือภาษาพวกเนี้ยก็ต้องมี motivation ที่จะทำให้คนที่อยากเรียนเข้ามาเรียนบ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเขาก็เลยพัฒนาตัวเรียกว่า
อืม
gamification นะครับก็คือเรียนภาษาไปด้วยเล่นเกมไปด้วย นะครับทำให้การเรียนสนุก
ครับ
นะครับคนก็เลยอยากมา <clears throat> เล่นมากขึ้นนะครับอันนี้คืออันแรกส่วนอันที่สองก็คือว่าเขาทำการตลาดที่เอ่อเริ่มแรกเขาก็จะเน้นการตลาดที่เป็นออนไลน์นะครับโดยเฉพาะ TikTok
ครับ
คล้ายๆทำเป็น
อืม
unhinged ก็คือการตลาดแบบหลุดโลกอะครับ ก็คือใช้ตัวอย่างพวกเอ่อนกฮูกนะครับไปทำแบบเอ่อมีมที่สร้างกระแสอ่าให้คนเข้ามาติดตามให้คนเข้ามาแชร์เยอะๆเช่นถ้าเราแบบเอ่อไม่ได้แบบเข้าเรียนอย่างเงี้ยมันก็จะทำแบบเหมือนกับมาตามเราที่ออฟฟิศ
ครับ
มานั่งข้างๆเราเราคอยแบบตามเราว่าเออวันนี้ยังไม่เรียนนะอะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่เรียนเอ่อตลอดเวลาเป็นเป็นแบบปีหนึ่งเรียนทุกวันเลยอย่างนี้เขาจะเรียกว่า
ครับ
winning streak นะครับ
อืม
ทางเอ่อมีมของเขาก็คือว่าเออแกล้งทำเป็นแบบพวก negative ลักพาตัวคนที่เรียนเอ่อทุกวันไป เพื่อให้จะได้ให้ไม่ถือว่าเป็นการเรียนทุกวัน
ครับ
winning streak อะไรอย่างเงี้ยนะครับคอนเซปต์ก็คือเขาพยายามทำให้มันเกิดกระแส นะครับบอกต่อกันแล้วก็เป็นการโปรโมทสินตัว service ของเขาไปด้วยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็เริ่มมาจับมือกับ partner นะครับที่เป็นออฟไลน์อย่าง Luckin Coffee ที่เราจะคุยกันวันนี้ด้วยครับ
ครับ กับอีกเรื่องหนึ่งครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็รู้แล้วว่า Duolingo มันก็คือแอปสอนภาษา แอปของการเรียนรู้ในยุคใหม่อะครับ แล้วทุกคนก็คง คนที่เคยใช้เนี่ยก็ย่อมได้เคยได้รับประสบการณ์ที่ว่า Duolingo เนี่ย ถ้าเราลืมทำวันหนึ่งก็จะมีเด้งมาแล้ว ตามนิดหน่อย อีกเดือนหนึ่งก็เริ่มแบบงอนแล้วนิดหนึ่ง แต่ว่ามันยังมีเรื่องอะไรอีกครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้เกี่ยวกับ Duolingo ครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอะครับ
ก็จริงๆ Duolingo นะครับก็จะไม่ได้เป็นแอปที่แค่สอนภาษานะครับเขาก็จะมีการเพิ่มเอ่อ บริการใหม่ๆเข้าไปด้วยนะครับเขาก็จะมีการสอนพวกวิทยาศาสตร์นะครับสอนแบบพวกดนตรีนะครับล่าล่าสุดก็มีการเอ่อสอนการเล่นหมากรุกด้วย นะครับซึ่งหมากรุกเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นแอปที่มีการเอ่อเติบโตการใช้งานที่เอ่อเร็วที่สุดตัวหนึ่งเลยจริงๆแล้วเพิ่ง
อืม
launch มาประมาณไม่กี่เดือนเองนะครับก็มีผู้ มีผู้ใช้งานหลายล้านคนแล้วนะครับ แล้วเขาก็คิดว่าเออเนื่องจากตลาดหมากรุกนะครับมีผู้ใช้งานทั่วโลกประมาณหกร้อยกว่าล้านคน ที่เล่นเกมหมากรุกอยู่นะครับแต่ถามว่าทำไมเขาต้องทำหมากรุกนะครับก็แน่นอนว่ามันมีคนตลาดใหญ่มีคนใช้งานอยู่หกร้อยล้านคนแต่เขาก็อยากที่จะไปเข้าถึงคนที่ยังไม่เล่นหมากรุก
อืม
นะครับให้ให้ให้เข้ามาเล่นหมากรุกนี้แล้วเขาก็มีความได้เปรียบเพราะว่ามีผู้ใช้งานอยู่หนึ่งร้อย สามสิบกว่าล้านคน การที่เขาออกฟีเจอร์ใหม่ๆก็เหมือนกับ Facebook อะครับการที่ Facebook ออก Threads ออกมานะครับเขาก็สามารถที่จะเพิ่ม user กับบริการใหม่ๆของเขาได้ทันทีเลยก็เหมือนกันกับทาง Duolingo พอ มีบริการ Chess ออกมานะครับมันก็เลยทำให้ผู้เล่นที่ใช้ Duolingo อยู่แล้วก็สามารถสวิตช์มาใช้ตัว Chess หมากรุก นะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับก็เกิดการติดแล้วก็ user ก็มีการเติบโตการใช้งานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็เห็นได้ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีวิชาหลักสูตรอื่นๆซึ่งตรงนี้ก็มองว่ามันก็จะมีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นแทมที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแล้วนอกจากนี้เขายังมี ตัว การสอบภาษาอังกฤษด้วยถ้าใครคุ้นเคยนะครับสอบพวก TOEFL สมัยก่อนอย่างที่พี่สอบเนี่ยสมัยนี้ก็จะมี Duolingo Test English Test นะครับซึ่งผลของการสอบเนี่ยครับสามารถที่จะไปยืนยันกับพวกมหาลัยหลายหลายหลายเยอะมากอันดับทั่วโลกรวมทั้ง
อืม
Ivy League และเมืองไทยด้วย นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็น revenue stream ของเขาที่เขามีให้บริการด้วยเช่นกันดังนั้นอย่าติดอย่าติดว่าตัว Duolingo จะมีแค่แอปเรียนภาษานะครับเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับเขายังมีตัวคอร์สต่างๆที่มาให้บริการต่อเนื่องอย่างมากมายครับ
ครับ โอ้โฮ ฟังดูแล้วเขาก็มี Chess ก็คือหมากรุกเข้ามาใหม่ ผมสงสัยเพิ่มเติมครับ หมากรุกเนี่ยผมก็เห็นมันมีแอปต่าง ๆ ที่เป็นเกมตั้งแต่เด็กเล่นมาก็มีหลายแอปอะครับ มันต่างกับ Duolingo ที่ตอนนี้ทำยังไงบ้างครับ หรือว่า Duolingo เนี่ยเขามีความโดดเด่นด้านหมากรุกกว่าเจ้าอื่น ๆ ยังไงบ้างครับ?
ต้องบอกว่าเจ้าอื่นนะครับแอปหมากรุกน่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการเหมือนกับให้มาเล่นแข่งกัน เราเล่นแข่งกับคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นแนวเหมือนกับประมาณนี้ แต่ถ้าแบบของเขาอ่ะเอ่อวิธีของเขาจะค่อนข้างแตกต่าง คือเขาจะเป็นการสอนก็คือธีมของเขาคือแพลตฟอร์มในการสอนให้เราเรียนรู้ภาษา สอนให้เราเรียนรู้การเล่นตัวหมากรุก นะครับ
ครับ
ก็เป็นเทรนด์ที่เอ่อสอนปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่จะเข้าถึงคนที่ไม่ได้เล่นหมากรุกอยู่ด้วยนะครับ ให้มาเล่นหมากรุก นะครับแล้วนอกจากนี้ ยู ไอ แล้วก็เหมือนกับ gamification ของเขา การสอนก็มีความสนุกที่แตกต่างกับเจ้าอื่นด้วย นั่นคือเหตุผลที่เขามี unique proposition ที่ดึงลูกค้าให้มาใช้งานได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูผลประกอบผลประกอบการไตรมาสที่ สาม กันหน่อยครับพี่โต พอดีว่าเขาประกาศผลประกอบการมานะครับ ตัวการเติบโตของผู้ใช้งานในแง่ต่อวันที่ทะลุถึง ห้าสิบ ล้านคนต่อวันเนี่ยเขาบอกสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว อันนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวขอสไลด์นิดนึงครับ ก็จะเห็นว่าจากสไลด์นี้นะครับ ตัว
ครับ
ใน คิว สาม นะครับ เขาก็จะมีตัว Daily Active User กับ Monthly Active User ที่เติบโตประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ส่วน Paid Subscription ก็คือคนที่จ่ายเงินนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน หรือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ penetration นะครับ หรือ เอ่อ total ทั้งหมดของคนที่เป็น เอ็ม เอ ยู นะครับ ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ มีการจ่ายเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าตัวรายได้นะครับ ก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีอยู่ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Booking ก็คือ เอ่อ คนที่ เอ่อ สมัครสมาชิกมานะครับ แต่จริงๆแล้ว เอ่อ ทยอยจ่ายเงินนะครับ Booking ก็จะนับเป็นก้อนเลยทีเดียว เติบโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Revenue เนี่ยครับ ก็คือจะทยอยรับตามไตรมาสของทาง Duolingo นะครับ ส่วนตัวกำไรนะครับ ก็ Duolingo เป็นบริษัทที่เป็น Hyper Growth นะครับ แต่มีกำไรแล้วนะครับ ก็เห็นว่ากำไรเกือบ สามร้อย ล้าน เลยทีเดียวนะครับ สำหรับไตรมาสล่าสุดนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ากำไรของเขานะครับ มีกำไรพิเศษอยู่ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบ กว่าล้านนะครับ จริงๆแล้วกำไร จากตัวธุรกิจอะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างตรงกับทิศทางที่ผู้บริหารเอ่อทำนายไว้นะครับ คาดการณ์ไว้นะครับ
ครับ แล้วกำไรพิเศษนี้มันเกิดจากอะไรครับพี่โต
กำไรพิเศษก็คือเกิดจากตัวตัวภาษีนะครับ ที่เขาเอ่อก่อนเข้าเอ่อตลาดหุ้น ไอ พี โอ อะครับ เขาได้มีเหมือนกับการบันทึกว่าจะมีการจ่ายภาษี จำนวนหนึ่งก็คือ สองร้อย กว่าล้านนะครับ แต่พอปรากฏเข้ามาปุ๊บ เขามีเอ่อการรันพิเศษแล้วค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดี ก็เลยไม่ได้แบบต้องมีการแท็กเอ่อเยอะขนาดนั้นนะครับ เขาก็เลยได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปในการที่จะได้เอ่อตัวเครดิตภาษีกลับคืนมานะครับ สองร้อย กว่าล้าน อยากจะแชร์ก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูตัว Monthly Active User นะครับผู้คนที่ใช้รายเดือนกับคนที่ใช้รายวัน Monthly Active User จะเห็นได้ว่าตัวเลขอาจจะดูสูงนะครับแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนเราอาจจะต้องมองไปที่ไตรมาสก่อนๆนะครับก็เห็นว่าเส้นสีน้ำเงินคือ Daily Active User นะครับก็คือยังก็ชะลอตัวลงเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Monthly Active User นะครับก็ค่อนข้างชะลอตัวลงประมาณเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เห็นว่าทิศทางก็ดูต้องเอ่อจับตามองนะครับว่ามันจะกลับมาเติบโตได้เพิ่มขึ้นได้ในช่วงไหนนะครับสำหรับตัว เอ็ม เอ ยู และ ดี เอ ยู นะครับ
ครับ อันนี้มันเป็นสาเหตุหลักเลยไหมครับ ที่ทำให้เมื่อคืนเนี่ยหุ้นร่วงไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็ใช่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่านักวิเคราะห์นักลงทุนก็มองว่ามันอาจจะถึง stage ที่ทาง Duolingo peak ไปแล้วหรือยัง peak ก็หมายถึงว่ามันคงไม่ได้แบบเอ่อกลับขึ้นมาเร่งตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นคือภาพในอดีตนะครับแต่ก็จะมีภาพ
อืม
factor ที่เอ่อมีการ guidance ที่เดี๋ยวจะคุยกันด้วยนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่ง
โอเคครับ
ครับก็มาดูกันในส่วนของตัว revenue กับ booking นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว revenue นะครับยังเติบโตดีอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว year over year ในขณะที่ booking นะครับก็คือการที่เราสสมาชิกเราก็จะมีการ book เลยนะครับทั้งหมดเลยเติบโตกับอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่านักลงทุนก็จะมองว่ามันเริ่มมีการอ่ามีการชะลอตัวเพราะว่าคนที่สมัครสมาชิกใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ทันกับตัวที่เขา
อืม
recognize revenue อันนี้ก็จะเป็น factor หนึ่งที่เอ่อนักลงทุนมองว่ามันจะถึงจุดที่เอ่อเขาเริ่มชะลอตัวเลยหรือเปล่าเพราะว่าถ้า
อืม
มีการเร่งตัว booking มันควรจะต้องสอดคล้องกับตัวการเติบโตของรายได้ส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญว่าทำไมหุ้นลงค่อนข้างเยอะ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากตัว guidance นะครับที่เอ่อทางผมไฮไลท์ไว้นะครับจะเห็นว่าตัว คิว สี่ นะครับตัว year over year booking นะครับเขา forecast ว่าในไตรมาสที่สี่ครับจะเพิ่มขึ้นเพียงอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ถึง ยี่สิบสามจุดห้า เท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกับทั้งปีครับจะเห็นว่าอยู่ที่
ครับ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกว่าๆนะครับเห็นไหมครับว่ามันเอ่อมีการ forecast ที่เอ่อค่อนข้างลดลงเยอะเลยอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนค่อนข้างกังวลว่ามันจะหมายถึงว่าการที่เขาจะได้เหมือนกับคนที่มาจ่ายเงิน
อืมครับ
paid subscriber อาจจะไม่เยอะเหมือนในอดีตหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยก็กับสิ่งที่ผู้บริหารให้ข้อมูลก็ค่อนข้างสอดคล้องกันว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้เน้นตัวที่เป็นเหมือนกับตัวที่แบบสร้าง
ครับ
monetize เท่ากับการที่เขาจะเน้นเรื่องการสอนหรือเน้นตัว product ให้ดีขึ้นก็คือในระยะสั้นอาจจะมีการ ชะลอตัวลงบ้าง แต่เขามองว่าการปรับปรุง Product ให้ดีขึ้น การ teach better นะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวแอปพลิเคชันมันสอนแล้วเหมือนกับคนสอนจริงๆ สอนเก่ง คนติดมีใช้ในการใช้งานบ่อย อันเนี้ยเขาให้ความสำคัญมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของการ สร้างรายได้เติบโตเนี่ยเขายังเป็นให้ความสำคัญที่เป็นรองกับส่วนที่เป็น teaching better นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ forecast ใน คิว สี่ เลยค่อนข้าง ดูไม่ค่อยโอเคนะครับ ในแง่ของมุมมองของนักลงทุนนะครับ เมื่อเทียบกับทั้งปีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว revenue นะครับ ก็ ค่อนข้าง สอดคล้องกันในแง่ที่ว่าก็ต่ำกว่าทั้งปีเหมือนกันนะครับ ทั้งปีประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year over year แต่เขา forecast อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึง สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนนี้ครับก็ทำให้เขา ราคาหุ้นนักลงทุนก็เลยมีความกังวลว่าเอ้ยต่อไปเนี่ยในเนื่องจากหุ้นในอดีตที่ผ่านมาจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ พี อี จะสูงถึงร้อยเท่านะครับ เหมือนเราขับรถมาค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วเมื่อ ผู้บริหารนะครับตัดสินใจที่จะมาให้ความสำคัญกับการที่จะพัฒนาฟีเจอร์ให้ตอบโจทย์ ผู้ใช้งานมากขึ้น ส่วนเรื่องของการเติบโตรายได้ พวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องรอง ก็เลยทำให้เหมือนกับมันเกิดการปรับตัว correction ของราคาราคาหุ้นอย่างที่เราคุยกันครับ
อืม ครับ นั่นก็หมายความว่านักลงทุนเนี่ยคาดหวังว่า Duolingo เนี่ยจะเหยียบ ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมิตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผู้บริหารเน้นในเรื่องของการปรับฟีเจอร์ให้ สามารถฟิตกับผู้ใช้ได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันก็มองว่ามีคำถามจากนักวิเคราะห์ในคอเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมต้องทำช่วงนี้ ทำไมไม่ทำก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนี้นะครับ
อืม
ทางทางหลุยส์ก็บอกว่าเขามีการประชุมแล้วก็คิดกันอย่างหนักเลย แล้วก็มองเห็นโอกาสของ เอ ไอ ว่า เอ ไอ ต่อมาต่อไปในอนาคตมันน่าจะสอนได้เหมือนคนสอนนะ ก็เลยเข้าใจว่าเขาคงอาจจะมองว่ามันจะเป็นแบบ
อืม
เอ ไอ ที่แบบเป็นเอ่อ general intelligence ก็คือมีความสามารถในการสอนเอ่อเท่ากับคนเลย เขาก็เลยมองว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เขาอาจจะต้องมาโฟกัสการทำ Product มากกว่า พอมาถึงจุดที่เขาอาจจะต้องมองว่ามันสร้างความได้เปรียบ และก็ดึง user ในอนาคต นะครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าเขาบอกว่ามันจะต้องใช้เวลา มันไม่เร็วเหมือนกับการที่เขาไป สร้างรายได้เพิ่มนะครับเขาสามารถที่จะแบบปรับลดตัว energy อะไรนิดหน่อย เขาก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มแล้วนะครับ แต่เขามองว่าอันนี้คือ long term vision ของเขา long term plan ของเขานะครับ
ครับ แล้วถ้า Duolingo เนี่ยเขาจะไปสอนในรูปแบบของเป็น เอ ไอ สอนมนุษย์เนี่ยครับ ไม่ทราบว่ามันจะไปแข่งกับพวก ChatGPT Gemini ที่เป็นแบบ เอ ไอ Chatbot ที่คนส่วนใหญ่ก็ใช้กันทุกวันนี้ยังไงบ้างครับ เพราะดูแล้วแบบ ChatGPT อย่างเงี้ยเขาก็ทำมาจากมีต้นกำเนิดมาจาก OpenAI ก็ดูแบบมีความแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับ Duolingo จะเอาไม้ไหนไปสู้ครับ
ครับ ก็จริงๆก็มีคำถามจากนักเอ่อวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะมันจะโดน ChatGPT หรือแบบพวก Translator เนอะเราอาจจะไม่ต้องเรียนภาษาแล้วต่อไปนะครับทางคุณหลุยส์ก็บอกว่าจริงๆเขาอะเห็นงานของ Google ไอ โอ นะครับที่มีการแบบ เอ่อแอปพลิเคชันมาแปลภาษามาสิบปีละ แต่ก็คิดว่ามันก็ยังไม่เป็นที่นิยมที่จะมีเอ่อคนมาใช้งานเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วอะมนุษย์เราอะอยากที่จะเป็นหมายถึงพูดภาษาได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้อยากเพียงแค่ว่าใช้ตัวเอ่อตัวเหมือนกับเอ่อ เอ ไอ มาช่วยเราในการแปลภาษานะครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอย่าง ChatGPT เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากมันเก่งมากเลยแต่จุดหนึ่งที่ ChatGPT ไม่มีก็คือเขาไม่สามารถที่จะออกแบบรูปแบบคอร์สการเรียนรู้ได้เก่งเท่าเขา นะครับ ChatGPT ก็คือเหมือนเราไปคุยนะครับหรือว่าเราเอ่อพร้อมถามอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับเราถามแล้วเขาก็ตอบมาแต่มันไม่ได้มีการวางโครงสร้างว่ารูปแบบการพัฒนาคนคนหนึ่งจะมีโครงสร้างต้องเรียนคอร์สอะไรบ้างในการ develop พัฒนาเรื่องภาษา นะครับก็เลยทำคิดว่าเขาเลยคิดว่ามันมีความแตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตอนแรกที่เราคุยกันเรื่องของ motivation ทำอย่างไรที่จะเรียนแล้วเรียนให้มันเรียนให้สนุกเพราะว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
ข้อสำคัญก็คือว่าเราต้องเรียนอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าเราไม่มีเหมือนกับแรงบันดาลใจเนี่ยก็จะหยุดเรียนเราก็จะไม่มีความไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จได้อันนี้คือคีย์ที่เขาคิดว่ามีส่วนต่างกับ ChatGPT แล้วก็ Google Translator
ครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับที่พี่โตได้พูดไปในช่วงต้นรายการครับในประเด็นถัดมาครับ ตัวกลยุทธ์ระยะยาวเขาเนี่ยผมเห็นก็เขาไปทำเป็นแบบตัวตุ๊กตุ่นคู่กับตัวแก้วกาแฟ Luckin Coffee ด้วย Duolingo เขามองเป็น partner กับ Luckin Coffee ยังไงครับ แล้วทำไมเขาต้องเลือก Luckin Coffee ครับ
จริงๆตัวกลยุทธ์นี้เอ่อตัวส่วนตัวเอ่อพี่ก็ชอบนะครับเพราะว่าเหมือนอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือเขาเน้นออนไลน์เนาะทาง TikTok พวกนี้ก็ซึ่งก็เข้าถึงคนได้ดีละนะครับแต่เขาก็ยังขาดตัวออฟไลน์นะออฟไลน์ก็หมายถึงร้านค้าทำอย่างไรที่เขาสามารถ
อืม
partner กับร้านค้าร้านกาแฟที่มีสาขา สองหมื่นหกพัน สาขาได้นะครับเขาก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเออจับกับทาง Luckin Coffee นะครับแล้วก็ธีมของมันน่าสนใจนะครับเพราะว่าคนที่ดื่มกาแฟเนี่ยก็คือคนที่เหมือนกับเอ่อ เหมือนกับต้องการ energy ในการที่จะทำงาน นะครับไม่ต้องนอนนะครับก็คือมี energy เยอะมากเลยซึ่งก็ค่อนข้างสอดคล้องกับตัว Duolingo นะครับที่ต้องมีการเก็บพลังไว้เพื่อเรียนภาษาให้ได้ต่อนะครับก็เลยเกิดการ collab ระหว่างสองแบรนด์นี้นะครับซึ่งเขาก็มีเอ่อความ successful นะครับประสบความสำเร็จเพราะว่าสามารถขายตัวเครื่องดื่มนะครับที่เขาทำเป็นแก้วนะครับเป็นรูปของ Duolingo มีแบรนด์ของ Luckin Coffee นะครับก็ขายได้ถึงสิบล้านแก้วเลยภายในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเอง นะครับถ้าไปดูในโซเชียลมีเดียไปดูในพวกเอ่อ TikTok นะครับก็จะเห็นว่าเขาทำพวกเอ่อ artwork ต่างๆในแก้วได้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ
อืม ครับ แต่ว่าพวกร้านกาแฟอะครับพี่โต มันก็มีร้านอื่นอีกเยอะแยะเลย แล้ว Luckin Coffee เนี่ยก็เน้นในจีนใช่ไหมครับ ไม่ทราบว่าเขามีความสนใจที่อยากจะไปลองร้านอื่น หรือว่าโมเดลอื่นๆอีกเพิ่มเติมไหมครับ
มองว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการเข้าตลาดจีนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดจีนก็รายได้ประมาณสัก
อืม
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแต่เขามองว่า potential ในประเทศจีนก็มีโอกาสอีกเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นการที่เขาไปเข้าถึงแล้วก็เป็น
ครับ
partner กับ Luckin Coffee ก็เป็นการเปิดประตูที่เข้าถึงคนจีนได้เยอะเลยทีเดียวนะคนจีนไปที่ร้านก็เห็นแบรนด์ awareness เห็นแบรนด์ของทาง Duolingo ก็รู้ว่าเอ้ยมันมีแอปเรียนภาษาตัวนี้ก็กลับมาดาวน์โหลด มันก็จะเป็นการที่จะสร้างความต้องการในการใช้ตัว Duolingo ได้ดีเลย แล้วจริงๆแล้วเขาก็มาแถวมาแถวอาเซียนด้วยเหมือนกัน อย่างในสิงคโปร์เขาก็ทำแคมเปญร่วมกับ Luckin Coffee เช่นกัน แล้วเลยคิดว่าเหมาเขาก็คือในตัวอาเซียน แล้วก็ในจีนเนี่ยก็การที่ partner กับ local brand ก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาในการเข้าถึงคนจำนวนมากเพื่อเติบโต user
ครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมไปเห็นมาว่า Duolingo เนี่ยเขาใช้แบบฝึกหัด Flashcards เข้ามาด้วย แล้วก็มีเรื่องของวิดีโอคอลในการเรียนด้วย ไอ้สองอย่างนี้มันช่วยให้ Duolingo น่าสนใจเพิ่มขึ้นยังไงบ้างครับ
Duolingo ก็มีความเหมือนกับตั้งใจนะครับ ปกติเขาก็จะมีต้องเหมือนกับทำ เอ บี testing นะครับ ก็คือ test feature นะ feature หนึ่งหรือ สอง ดีกว่านะครับ แล้วก็ดูว่า user response หรือว่ากดอันไหนมากกว่า อันเนี้ยก็คือเป็นพี่เรียกว่ามองว่าเป็นเหมือนกับความตั้งใจของเขาในการทำเอ่อ product ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวตัว flash flash card เนี่ยก็คือเหมือนกับเอ่อเป็นตัวการ์ดมาแล้วก็ให้เราเอ่อเล่นเกมว่าเอ้ยจริงๆแล้วตัวการ์ดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไหนนะครับ หรือว่าการ์ดนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าเมืองอะไร ก็มีตัว choice ให้เลือก เช่นเมืองชิคาโก เมืองลอสแอนเจลิส หรือเมืองลาสเวกัสนะครับ มันก็เกิดความสนุกเพราะว่าการที่เราเห็นตัวการ์ดเนี่ยมันก็คือทำให้เราเอ่อเห็นแล้วเราก็เข้าใจได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ กับการที่เราเอ่อเห็นเฉพาะตัวอักษร การเห็นภาพและสามารถที่จะ map ไปกับตัวอักษร มันก็เป็นการที่เอ่อเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็สนุกด้วยครับ ส่วนของตัวที่เป็นตัว
ครับ
voice นะครับ อันนั้นก็เป็นอยู่ใน plan ที่เป็นเอ่อ max plan นะครับ ก็คือข้างหลังบ้านเขาใช้ ChatGPT ในการที่จะคุยกับเราครับ ถ้าเราเอ่ออยากฝึกภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถคุยกับทางเอ่อตัวเอ่อตัววิดีโอคอลได้นะครับ เขาก็จะเป็นเหมือนกับ conversation partner เลย ก็ช่วยให้เราพูดภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นนะครับ เขาก็จะพูดค่อนข้างเหมือนเอ่อเราพูดกับคนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อให้คนเอ่อยอมจ่ายเงินมากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามเข้ามาในแพลตฟอร์มบ่อยๆ เกิด motivation ด้วยครับ
อืมครับ เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ถามพี่โตไปว่า เอ่อตัว ChatGPT เนี่ยมันจะเป็นคู่แข่งสำคัญของ Duolingo หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นติวเตอร์สอนแทน Duolingo ได้หรือเปล่า แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือว่า Duolingo เนี่ยมันจะไป disrupt วงการติวเตอร์หรือว่าครูสอนภาษาอังกฤษหรือครูสอนภาษาต่างๆได้ไหมครับในอนาคตนะครับ
โดยส่วนตัวยังมองว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็น disrupt ทั้งหมดเลยนะครับ ยังเชื่อว่าการเรียนการสอนนะครับ ในอนาคตก็ยังต้องมีเหมือนกับการที่เอ่อไปเรียนที่โรงเรียนอยู่นะครับ เพราะเชื่อว่า ยังไงก็ตาม เอ่อการที่เรามีครูสอนนะครับ การที่เราไปเรียนในห้อง มันก็จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแตกต่าง เพราะว่าเราสามารถถามได้ เราสามารถเอ่อถกคุยกับเพื่อนได้อย่าง ค่อนข้างแตกต่างกว่าการที่เราประชุมออนไลน์ หรือว่าคุยออนไลน์นั้นเลยมองว่าในโรงเรียนที่ค่อนข้างเป็นระดับกลางหรือระดับบน ก็ยังน่าจะอยู่ แต่แต่โรงเรียนเหล่านี้น่าจะเอาตัวเอ่อ เอ ไอ อย่าง Duolingo เนี่ยอาจจะมีการ
ครับ
partner กันให้มาเป็นการใช้งานเสริมกันมากกว่า แต่ส่วนที่เป็นโรงเรียนเล็กๆ หรือว่าเป็นการแบบโรงเรียนกวดวิชากวดภาษาพวกเนี้ย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ตรงเอ่อ Duolingo เข้าไปทดแทนเข้าไป disrupt ได้ค่อนข้างเยอะเลย นึกภาพนะครับว่าโรงเรียนสอนภาษาอย่างเดียว บางโรงเรียนก็อาจจะแบบให้เรียนออนไลน์ด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าให้หนังสือมาให้อ่านแล้วก็ไปสอบออนไลน์นะครับ อันเนี้ยต่อไปเชื่อว่า เอ ไอ มันเก่งขึ้น มันก็จะเข้าใจบริบท แล้วก็สามารถที่จะครบเครื่องอะครับ นอกจากคุยกับเราแนะนำ coaching เราได้ดู accent เรา เราสามารถปรับ accent เราให้ดีได้ แล้วที่อย่างนั้นคือเขายังสามารถที่จะออกแบบคอร์ส ที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้ด้วย
อืม
นะครับ รวมทั้ง พี่เชื่อว่าต่อไปเขาก็จะมีเอ่อเกมใหม่ๆ มีวิชาใหม่ๆออกมา ยิ่งทำให้เราเอ่ออยากเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้มากขึ้นด้วยเช่นกัน
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้วิเคราะห์ Duolingo กันแบบเจาะลึกเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงหัวข้อสำคัญที่ว่าทำไมเมื่อคืนนี้ Duolingo ติดลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าตัว Daily Active User แล้วก็ Monthly Active User ของเขาเนี่ยมีการเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงนั่นเองนะครับ รวมถึงการคาดการณ์รายได้ที่ดูชะลอตัวลงเช่นกันทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความแพนิคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โตมากครับที่ให้ความรู้ดีๆในวันนี้ครับ ขอบคุณพี่โตครับ
ขอบคุณครับ